สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันข่าวสารของชิบะอินุนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็ยังคงเกาะติดตามสถานการณ์ของ Shibarium อยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะก่อนที่จะไปติดตามนะคะคลิปนี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนนะคะ ดู เราไปดูสภาพตลาดกันก่อนเลยค่ะนะคะวันนี้ก็คงจะอ่านข่าวสั้นๆนะคะเพื่อน อ่านภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรผิดพลาดต้องขออภัยนะคะ เรามาดูในสภาพตลาดค่ะตอนนี้ชิบะบวกอยู่ที่ 2.8% นะคะแรงอันดับที่ 15 ขยับขึ้นไปเล็กน้อยแล้วนะคะ เมื่อช่วงกลางวันในโซนของเอเชียในโซนของอเมริกาค่ะปรากฏว่าชิบะค่ะก็ดาวลงไปที่ 700 กว่านะคะก็คือ 05 ตัว 700 กว่านั่นเองนะคะตอนนี้ค่อยๆดีดขึ้นมาที่ 800 ดิฉันคาดการณ์ว่าน่าจะมีปลาวาฬเข้าไปเก็บของค่ะคงจะมีรายใหญ่ๆหรือไม่ก็รายย่อยผสมผสานกันเข้าไปเก็บ ก็ทำให้นะคะมีการดันราคาขึ้นไปนั่นเองนะ มูลค่าตลาดก็อยู่ที่ 4.79 billion นะคะปริมาณการเทรดก็อยู่ที่ 177.86 ล้านนะคะนี่ก็คือสถานการณ์ราคาของชิบะณตอนนี้ค่ะ ส่วนอารมณ์ของนะคะนักลงทุนนะในช่วงนี้อยู่ที่ 37 ค่ะ ก็เท่ากับเมื่อวานนี้ค่ะมาดูข่าวแรกกันเลยค่ะนะคะในส่วนของข่าวนี้นะคะพูดถึงสนใจการแลกเปลี่ยนยอดนิยมนะคะที่เพิ่มความสนใจในชิบะผ่าน Google Trends นะคะนั่นหมายความว่ายังไงหมายความว่ามีผู้คนไปค้นหานะคะ ชิบะมันจึงไปติดเทรนอยู่ในนะคะ Google Trends นั่นเองนะคะ ชิบะได้รับความสนใจจาก Google Trends หลังจากเปิดตัว Shibarium นะคะ Bitget อธิบายว่าทำไมราคายังคงต่ำนะ ชิบะค่ะนะคะขัดข้องกว่า 22% ในสัปดาห์ที่ผ่านมาชุมชนนะคะชิบะคาดว่าชิบะจะอยู่ในตำแหน่งที่ดีขึ้น ท่ามกลางการพัฒนาระบบนิเวศล่าสุด ในขณะเดียวกันค่ะ Bitget การแลกเปลี่ยนการนะการคัดลอกการเข้ารหัสลับที่มีชื่อเสียงได้เน้นย้ำถึงการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลกระทบต่อราคาชิ นะคะในทวิตล่าสุดนะคะ Bitget กล่าวว่าชิบะได้รับความสนใจจาก Google Trends ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ติดตามความสนใจในการค้นหาในหัวข้อต่างๆอย่างไรก็ตามแม้ว่าดอกเบี้ยจะสูงขึ้นแต่ ชิบะอินุก็อยู่ในแนวโน้มขาลงอย่างมากนะคะ การแลกเปลี่ยนระบุว่าผลิตภัณฑ์ของฝ่ายตรงกันข้ามเกิดจากการเปิดตัวของ Shibarium และปัญหาที่ตามมาหลังจากการเปิดตัว ค่ะนี่ก็คือข้อมูลนะคะจากข้อมูลนะคะ Bitget นะคะการเปิดตัวของ Shibarium ทำให้การเจร การจราจรนะคะบนเครือข่ายชิบะค่ะ เพิ่มขึ้นอย่างคาดไม่ถึงส่วนหนึ่งการออกแบบ Shibarium บล็อกเชนค่ะ เข้าสู่โหมดป้องกันข้อผิดพลาดนะคะหยุดดำเนินการชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยของเงินผู้ใช้นะคะ Bitget ตั้งข้อสังเกตว่าการพัฒนาส่งผลกระทบต่อราคาชิบะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักลงทุนคาดว่าการเปิดตัว Shibarium จะเป็นตัวกระตุ้นในเชิงบวกสำหรับชิบะอย่างไรก็ตามปัญหาที่ไม่คาดคิดทำให้เกิดผลตรงกันข้ามนะคะชิบะลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ 6% ในวันที่เปิดตัว Shibarium ในขณะเดียวกันค่ะตามที่ Crypto Basis รายงานทีมของชิบะได้ปรับขนาดความสามารถในการปฏิบัติของ Shibarium โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ Shibarium นะคะเพิ่มขึ้นนะคะ 1,500% นะทีมประสบความสำเร็จโดยร่วมมือกับนะคะทีมพัฒนานะคะนี่ก็คือข้อมูลนะนอกจากนี้รายงานระบุโครงสร้างพื้นฐานเซิร์ฟเวอร์ของ Shibarium ได้รับการสนับสนุน 1,500% ในขณะที่ Shibarium กลับมาพร้อมกับความจุที่ดีขึ้นแต่โทเค็นระบบนิเวศชิบะก็ยังไม่ฟื้นตัวจากแนวโน้มขาลงนะคะปอนซึ่งเป็นโทเค็นนะคะแก๊สอย่างเป็นทางการของ Shibarium ซื้อขายอยู่ที่ 1.17 ดอลลาร์หลังจากร่วงไป 21.71% ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะนี่ก็คือข่าวแรกค่ะเรามาดูข่าวที่2ต่อ Shibarium ในโหนดส่วนตัวขณะที่ทีมชิบะเพิ่มความเข้มข้นมาตรการรักษาความปลอดภัยก่อนเปิดตัวสู่สาธารณะอีกครั้งชิบะหัวหน้าผู้พัฒนาคุสามะได้ให้ข้อมูลอัปเดตที่สำคัญเกี่ยวกับความคืบหน้าของ Shibarium โดยเปิดเผยเครือข่าย Layer 2กำลังทำงานในโหนดส่วนตัวโดยอยู่ระหว่างการทดสอบอย่างละเอียดเพื่อให้แน่ใจว่าประสิทธิภาพและความปลอดภัยสูงนะความกระตือรือร้นในหมู่ผู้สนับสนุนชิบะพุ่งสูงขึ้นหลังจากอัปเกรดนะคะ Shibarium ล่าสุดนะคะที่แบ่งปันโดยคุสามะการประกาศระบุว่าความพ่ายแพ้ครั้งแรกทั้งหมดที่พบในเครือข่าย Layer 2ที่นะคะเพิ่งเปิดตัวใหม่ได้รับการแก้ไขอย่างมีประสิทธิภาพนะคะคุสามะเน้นย้ำว่าทีมงานยังคงมุ่งมั่นที่จะเพิ่มความสามารถในการปรับขนาดของเครือข่ายต่อไปนะคะ Shibarium ดำเนินต่อในโหมดส่วนตัวคุสามะเปิดเผยว่าขณะที่ Shibarium เปิดใช้งานอยู่แต่ไม่สามารถเข้าถึงได้โดยนะคะสาธารณะในขั้นตอนนี้การตัดสินใจโดยเจตนานี้ช่วยให้ทีมพัฒนาสามารถดำเนินการทดสอบนะคะที่ครอบคลุมบนบล็อกเชนเพื่อสร้างความมั่นใจในสถานะความปลอดภัยที่ไร้นะคะที่ตินะคะคุสามะยังเปิดเผยว่าผลิตภัณฑ์บล็อกบน Shibarium นะคะโหนดส่วนตัวกลับมาทำงานต่อนะคะเมื่อวานนี้นะคะในแถลงการณ์ของเขายืนยันว่าขณะนี้ Shibarium ใช้งานได้แต่อยู่ในโหนดนะคะโหมดส่วนตัวคือป้องกันความเสี่ยงให้กับนักลงทุนนั่นเองนะคะนอกจากนี้ยัง เขายังเรียกร้องให้ทีมชิบะนะคะหยุดพักชั่วคราวเพื่อเข้าใกล้ภารกิจในการแก้ปัญหาด้านความปลอดภัยนะคะด้วยพลังงานหมุนเวียนก่อนที่จะเผยแพร่ Shibarium สู่สาธารณะอีกครั้งนะคะรับมือกับความท้าทายระหว่างการเปิดตัวของ Shibarium นะคะ เป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การระลึกนะคะว่าการเปิดตัว Shibarium นั้นไม่ได้ประกาศนะไม่ได้ ปราศจากนะความท้าทายเห็นการหยุดชะงักของ การผลิตบล็อกในเครือข่ายเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วปัจจุบัน Shibarium Scale นะคะ Explorer นะคะเปิดเผยว่าบล็อกสุดท้ายบน Shibarium Mainnet ถูกสร้างขึ้นในวันพฤหัสปัญหาที่สำคัญที่สุดที่พบในช่วงเริ่มต้นของ Shibarium นั่นเกี่ยวข้องกับการดักจับ ETF ประมาณ 965 ETF ซึ่งมีมูลค่าประมาณ 1.7 ล้านดอลลาร์ ในเวลานั้นนะคะภายในสะพาน Ethereum เหตุการณ์ที่โชคร้ายนี้นำไปสู่การเผยแพร่นะคะแชทปลอมโดยบุคคลที่ไม่ประสงค์ดีนะคะ นี่ก็คือข่าวนี้ค่ะไปดูข่าวอื่นต่อนะคะ อื่นต่อ ข่าวนี้พูดถึง Shibarium บรรลุสถานะพร้อมหลังจากการทดสอบเพิ่มเติม ชิบะหัวหน้าผู้พัฒนาคุซาม่าได้เผยแพร่บล็อกอื่นเพื่ออัปเดตชุมชนเกี่ยวกับสถานะปัจจุบัน Shibarium นะคะจากข้อมูลคุซาม่าเครือข่ายได้รับสถานะพร้อมและขณะนี้นะคะได้รับการปรับปรุงนะคะและเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นแม้ว่าเครือข่ายจะยังอยู่ระหว่างการทดสอบนะคะแต่บล็อกเชนกำลังนะคะผลิตบล็อกนะคะคุซาม่าเสริมว่าทีมเปิดใช้งานระบบนะคะตรวจสอบใหม่และระบบป้องกันข้อผิดพลาดเพิ่มเติมซึ่งรวมถึงการ จำกัด นะอัตราที่ระดับ RPC และการรีเช็คเซิร์ฟเวอร์อัตโนมัติในกรณีที่มีการรับส่งข้อมูลนะคะสูงบล็อกระบุว่านะคะ ว่า คุซาม่ายังกล่าวอีกว่าตัวตรวจสอบความถูกต้องเพิ่มเติมจะเริ่มใช้งานจริงในวันพุธนะคะในวันพรุ่งนี้ 23 สิงหาคมทำให้ผู้ใช้มีตัวเลือกมากขึ้นในการเดิมพันโทเค็น ShibaSwap นะคะบอนด์นั่นเองนอกจากนี้ทีมชิบะ จะเริ่มใช้นะคะชิบะ Helper ในวันพรุ่งนี้นะคะพวกเขาตั้งเป้าที่จะมีมากกว่ากรอบแต่เป็นระบบการทำงานสำหรับการกำกับดูแลและการจัดการ การเปิดตัว Shibarium ไม่ราบรื่นอย่างที่ปริมาณการใช้งานสูงนำไปสู่ปัญหาเทคนิคอย่างที่เราเห็น มาดูข่าวนี้ต่อ ข่าวนี้พูดถึงอัตราการเผาของชิบะเพิ่ม 800% นะคะเนื่องจากชุมชนเผา1นะคะ 1,000 ล้านชิบะในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานั่นเองเนาะอัตราการเผาไหม้ของชิบะพุ่งขึ้นถึง 800% เนื่องจากชุมชนได้จุดไฟเผาชิบะถึง 1,000 ล้านตัวในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา นี่ก็คือข้อมูลการเผานะคะมาดูข่าวอื่นต่อค่ะ ข่าวนี้พูดถึงร้านค้าในบราซิลค่ะ สามารถรับชำระชิบะได้แล้วนะคะ ผู้สนับสนุนชิบะ ชำระ สินค้าและบริการโดย ชิบะได้แล้วเนื่องจากนะคะ Binance Pay เปิดตัวครั้งแรกในบราซิลกับพันธมิตรบางรายรวมถึงนะคะ Workplace นะคะ Binance ระบุนะคะ ระบบนะ นิเวศบล็อกเชนที่ใหญ่ที่สุดได้ขยายบริการโซลูชันชำระเงินด้วยการเข้ารหัส Binance Pay ไปยังบราซิล การพัฒนานี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อลดความซับซ้อนของการชำระคริปโตสำหรับผู้ค้าทุกรายที่ดำเนินการในบราซิล นี่ก็คือข้อมูลมาจาก Binance นั่นเองนะคะที่ขยายกิจการไปที่นะคะบราซิลก็ส่งผลให้ชิบะ นะคะ ก็เข้าไปสู่บราซิลในการชำระแทนเงินได้นะคะน่าเสียดายนะคะที่แบบไม่ได้มาที่ประเทศไทยเราเลยเนาะถ้ามาที่ประเทศไทยเราคงจะดีมากกว่านี้ เรามาดูข่าวสุดท้ายกันค่ะนะคะข่าวสุดท้าย ก็เป็นข่าวปลา ก็ยังคงเป็นข่าว Shibarium อยู่นะคะ Shibarium นะคะก็มาจากเดฟนะคะเปิดเผยเด็ด Shibarium จะเปิดตัวอีกครั้งสำหรับสาธารณะ นอกจากการหยุดดำเนินการอย่างกระทันหันเนื่องจากการ ปริมาณการใช้งานสูงอย่างไม่คาดคิดนะคะทันทีหลังจากเปิดตัว Shibarium Mainnet ค่ะเครือข่าย Layer 2นะคะชิบะ Shibarium มีรายงานกันว่ากำลังจะเปิดตัวสู่สาธารณะอีกครั้งในวันพรุ่งนี้รายละเอียดจะได้รับการเปิดเผยในบล็อกเชนก็คือวันนี้นั่นเองนะคะฉะนั้นก็ต้องดูค่ะวันนี้นะคะราคาของชิบะขยับขึ้นก็อาจจะเป็นเพราะเรื่องการเปิดตัว Shibarium ในวันนี้นะคุณสามารถหัวหน้าผู้พัฒนาชิบะหลังจาก 2 วันของการทดสอบและปรับแต่งพารามิเตอร์เพื่อให้บรรลุสาธารณะนะคะของขณะนี้ Shibarium ได้รับการปรับปรุงและเพิ่มประสิทธิภาพนะคะคุณสามารถประกาศ ซึ่งแสดงถึงความคืบหน้าสำคัญในการแก้ปัญหาที่ทำให้เครือข่ายปิดลงเขายืนยันว่าขณะที่ยังอยู่ระหว่างการทดสอบเครือข่ายกำลังผลิตบล็อกนะคะ เพื่อรองรับการเจรจาที่หนาแน่นซึ่งเป็นสาเหตุของปัญหาเบื้องต้นทีมงานนะคะของ Shibarium ได้ รวมนะคะคุณลักษณะด้านความปลอดภัยขั้นสูงเข้าไว้ ด้วยนะคะคุณสามารถแบ่งปันเราได้เปิดใช้งานระบบตรวจสอบใหม่และความปลอดภัยเพิ่มเติมที่ล้มเหลวรวมถึงการจำกัดอัตราที่ระดับ RPC และการรีเซ็ตเซิร์ฟเวอร์นะคะอัตโนมัติในกรณีที่เราได้รับ การเข้าชมระดับสูงอีกครั้งการประสานรวมเหล่านี้แสดงให้เห็นถึง แนวทางเชิงรุกของทีมต่อปริมาณการใช้งานที่เพิ่มขึ้นในอนาคต ตอกย้ำความมุ่ง นะคะมุ่งมั่นของแพลตฟอร์มในการให้บริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อจัดการกับข้อกังวลและคำวิพากษ์วิจารณ์ที่มีต่อโครงการนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตั้งแต่การหยุดดำเนินการชั่วคราวโดยไม่คาดคิดของคุซามะกล่าวถึงชุมชนอย่างตรงไปตรงมา โดยระบุว่าจะแยกแยะความคิดเห็นที่แท้จริงจากผู้ที่ มุ่งเผยแพร่ความกลัวความไม่แน่นอน ความสงสัยและนะคะ Shibarium เปิดพรุ่งนี้ใช่หรือไม่นะคะคุซามะเน้นย้ำถึงความคืบหน้าโปร่งใสในการเปิดตัว Shibarium และวิสัยทัศน์ที่กว้างขึ้น โครงการตัวอย่างเช่นนะคะเรื่อง นะคะ เหลวไหลประการหนึ่งก็คือ นะคะ Shibarium จะไม่มีวันมานะคะ เขาเหน็บ เมื่อกล่าวถึงข้อกังวลเกี่ยวกับการกระจายอำนาจคุซามะได้กล่าวได้ให้ความเห็นว่าเรื่องเหลวไหลนี้กลายเป็นเรื่องน่าหัวเราะเช่นกันเพราะฉันได้นำเสนอสิ่งที่เป็นเอกสารการกระจายอำนาจที่ครอบคลุมมากที่สุดเท่าที่โลกเคยเห็นนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เขาตอบนั่นเองนะคะว่าจะเปิดพรุ่งนี้หรือไม่นี่คือคำตอบของคุซามะนะคะ เมื่อมองไปข้างหน้าหัวหน้าคุซามะได้เปิดเผยสำหรับขั้นตอนต่อไปซึ่งรวมถึงการนะเพิ่มตัวตรวจสอบความถูกต้องให้มากขึ้นและสรุปใกล้ เข้ามาสำหรับการทดสอบที่กำลังจะดำเนิน อยู่พรุ่งนี้ผู้ตรวจสอบความถูกต้อง ต้องเพิ่มเติมนะคะจะเริ่มใช้งานจริงทำให้มีตัวเลือกมากขึ้นสำหรับ คุณในการเดิมพันบอนด์ของคุณเพื่อรับส่วนแบ่งของรางวัลที่ได้รับจาก2บทบาทนี้ในสังคมของชิบะ นี่ก็คือในส่วนของข่าวนะ มาดูนะคะราคาก็ยังคงดิ่งลงอยู่ นี่ก็คือสำหรับนะคะข่าวสารของชิบะในตอนนี้ค่ะสรุปแล้วก็คือ Shibarium ก็ยังอยู่ในช่วงของการเฝ้านะคะระมัดระวังนั่นเองเรื่องของความปลอดภัยยังอยู่ในช่วงของการทดสอบระบบอยู่นะคะ การเปิดตัวนะคะข่าวออกมาว่าเป็นพรุ่งนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะคะอาจจะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้หรืออาจจะเป็นการเปิดแบบทดสอบระบบก็ได้นะคะนี่ก็คือสำหรับข่าวในวันนี้ค่ะที่เกี่ยวกับชิบะนะคะ นะคะส่วนข่าว Baby Doge ดิฉันก็ไม่ได้นำมานะคะมาทำข่าวนะคะจริงๆวันนี้ค่ะก็มีข่าวของ Baby Doge นะคะ เป็นเหมือนการอัปเดตเคลื่อนไหวนั่นเองนะคะของ Baby Doge นะคะก็จะเป็นในเรื่องของอะไรวันนี้ค่ะข่าวของ Baby Doge ก็จะเป็นในนะคะปิดท้าย Baby Doge สักเล็กน้อยนะคะ สำหรับแฟนเพจดิฉันก็ไม่ได้ติดตามชุมชนของ Baby Doge เลยนะคะฉะนั้นก็ส่วนใหญ่จะติดตามเฉพาะทวิตทางการของ Baby Doge เท่านั้นนะคะวันนี้ก็มีการอัปเดตนะคะในส่วนของนะคะ ทวิตทางการของ Baby Doge นั่นเองในเรื่องของเกมค่ะนะคะเกมที่เพิ่งเปิดตัวนั่นเองก็มีชุมชนเข้าไปทดสอบไปลองนะคะเล่นเกมนะคะเกมหมัก นะเขาเรียกว่าเกมหมากรุกนะคะ เพื่อนๆท่านใดชอบนะคะ ก็ลองเข้าไปศึกษาดูค่ะ ก็มีเกมหมากล้อเขาเรียกว่าเกมนะคะเกมหมากฮอสนั่นเองนะคะ เป็นเกมใหม่ค่ะนะคะ และก็มีเตรียมนะคะคอลเลกชันใหม่ๆกำลังจะมาค่ะ ตรงนี้ค่ะก็ไม่ได้ชัดเจนว่าอะไร เขาบอกว่าเร็วๆนี้ค่ะนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร จะเป็นเกมใหม่หรือไม่ หรือว่าจะเป็นค่ะจะเป็นนะคะเสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่หรือนะคะอะไรใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ เพราะเขาใช้คำว่า soon แต่ไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะ New Utility นะคะ หมายความว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับนะคะระบบนิเวศของ BabyDoge นั่นเองนะคะ ก็ต้องจับตาดูต่อไปค่ะนะคะนอกจากนี้นะคะ เมื่อประมาณ 23 ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ ทวิตก็มีแบ่งปันในเรื่องของนะคะในเรื่องของทวิตทั่วไปของเขานั่นเองนะคะ เครื่องทั่วไปนะคะ เรื่องความประทับใจในการนะคะในการเข้ามาของ BabyDoge นะคะเหรียญนั่นเองนะคะทีนี้ก็ยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหวมากเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นการทวิตโดยทั่วไปค่ะ ก็ไม่มีอะไร ถ้าโปรเจกต์ที่โดดเด่นเลยก็เป็นเรื่องของเกมค่ะนะคะเกมที่เข้ามานะนี่ก็คือเกมค่ะ เกมของ BabyDoge ก็คือเกม ขออภัย เป็นเกมแรกหรือไม่ก็คือเป็นเกมเกี่ยวกับหมากฮอสนั่นเองนะคะนี่ก็คือนะคะสิ่งที่เอามาเด็ดให้เพื่อนๆนะคะว่านะก็มีเกมมา testnet นะคะมากำลังเข้ามาและก็กำลังทดสอบระบบอยู่นะคะนี่ก็คือเกมของเหรียญ BabyDoge ค่ะที่มาปิดท้ายให้นะคะสำหรับใครที่ติดตามโปรเจกต์นะคะดิฉันก็ติดตามอยู่นะคะแต่ยังไม่มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะนอกจากเกมค่ะนะคะสำหรับคลิปในวันนี้คงแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้นะคะและดิฉันก็จะปิดท้ายด้วยคำเตือนค่ะคลิปนี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนไม่ว่าจะชิบะหรือ BabyDoge นะคะสิ่งสำคัญเพื่อนๆต้องมีความรู้และบริหารความเสี่ยงข่าว